สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ไปดูเรื่องของการเตรียมเปิดการท่องเที่ยวนะคะ ที่เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ เขาได้มีการตรวจสอบความพร้อมนะคะ ในการรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนตามจุดเช็คอิน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้และก็สถานที่สำคัญในชุมชนค่ะ ที่ซุ้มประตูเมืองลับแลถนนอินใจมีตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นายสุรพันธ์เจริญทรัพย์วัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับนายเจษฎาสรุติสุดผู้นำชุมชนคุณธรรมเมืองลับแลชุมชนต้นแบบสุดยอดเที่ยวชุมชนยลวิถีหนึ่งในสิบชุมชนของประเทศไทย ร่วมกันตรวจสอบความพร้อมและเปิดชุมชนผ่านสื่อออนไลน์เพื่อประชาสัมพันธ์ความพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในชุมชนตามจุดเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้และสถานที่สำคัญในชุมชนเช่นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประตูเมืองลับแลถ้ำลับแลพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลที่นำเสนอวัฒนธรรมแปดวิถีอนุสาวรีย์พระศรีนพมาศวิหารหลวงพ่อน้อยวัดป่ายางและร้านของฝากของที่ระลึกในถนนวันวานเมืองลับแล ซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือกชุมชนคุณธรรมเมืองลับแลเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีและจัดสรรงบประมาณบางส่วนเพื่อดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์และเตรียมความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยวซึ่งรัฐบาลกำลังจะประกาศผ่อนคลายมาตรการและเปิดตัวทั้งสิบสุดยอดต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถีเป็นการรองรับยืนยันและประกาศความพร้อมในพื้นที่ของชุมชนเมืองลับแลว่าพร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้ว
สวัสดีครับ ผมเจษฎาสารุติสุดนะครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ เป็นปีทองของเมืองลับแลนะครับปีนี้เนื่องจากว่ากระทรวงวัฒนธรรมได้คัดเลือก ให้ชุมชนคุณธรรมเมืองลับแลหรือเทศบาลตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลนี่นะครับเป็นหนึ่งในสุดสิบสุดยอด ต้นแบบของชุมชน เที่ยวชุมชนยลวิถี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมี โรคโควิด สิบเก้า เข้ามาเยี่ยมเยือนเราทั้งโลกนะครับแต่ตอนนี้ผมมีความเชื่อได้ว่าความพร้อมของเมืองลับแลนั้นเราแทบจะเกือบพร้อมแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในเมืองของเราผมก็พยายามที่จะต้องให้มีการฉีดวัคซีนคุ้มกันเพื่อให้ท่านหลายๆท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาและปลอดภัยนะครับตอนนี้พูดง่ายว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนในเมืองพร้อม โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านวิถีต่างๆที่เรา เตรียมไว้ให้กับนักท่องเที่ยว เราก็พร้อมทุกอย่างนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนของสถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สำคัญสำคัญสถานที่โบราณนะครับและรวมไปถึงวัฒนธรรมทางอาหารซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่โดดเด่นของเมืองลับแลนะครับที่ทุกคนมาแล้วก็จะชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้มาแล้วมาอีก อย่าลืมครับเมืองลับแล ที่นี่ พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับ